จิกเอ้ย จิกเอ้ย
เป็นไรวะหน้าบูดเจอเอากาแฟหน่อยไหม
เอาดิจิกเอ
เป็นไรไป้เพื่อน
ย จิกเย้ย
ดูไม่สดชื่นเลยอ่ะ
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
อ่อนเพลียเหรอ
เพลียเพลียคอเจ็บด้วย
เป็นหวัดหรือเปล่าฮะ
ฉันกำลังเป็นไข้หวัดอยู
เหรอ่ไข้สูงไหม
โอ้มีไข้จริงๆด้วยตั้ง38นั่นหนิบจักรแล้วไว้
แกก็นอนแล้วก็ไม่ได้ห่มผ้าสิมันเต้นมีไข้ตั้ง38ไปหาหมอสิจะได้หายนะดีมาก ว่าไง ไปหาหมอไหมฮะ
ฉันไม่ชอบหมอ
ไม่ชอบมันก็ช่วยไม่ได้นะทำไมไปหาหมอไม่ยุ่งลามใหญ่โตอาจจะไม่หายอ่ะนะ
จะให้ไปหาหมอเหรอ
เป็นหวัดเท่านั้นเองไม่หนักหนาอะไรไปหาหมอหน่อยเดี๋ยวก็หายนะดีกว่าเป็นเอดส์ตั้งเยอะอ่ะ
จะไปดีเหรอ
ฉีดยาหน่อยเดี๋ยวก็หาย ฮะ ทนเจ็บนิดหน่อยนะ
โอ้ย
ทำให้หายเร็วไงฉีดยาเข็มเดียวก็หาย ไปหาหมอนะ
งั้นฉันไปหาหมอก็แล้วกันนะโอ้ยมันเอียงศูนย์
ไป เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย
เสีย
โถ่เอ้ย
มันศูนย์เสียแล้วมันเอียงข้างโอ้ย
โอ้ยน่าสงสาร
วันนี้หมอวันนี้พยาบาล
คนต่อไปเชิญค่ะ คุณชิมุระ
ค่ะ
ค่ะเชิญเข้ามาตรวจได้เลยนะคะห้องตรวจโรคเบอร์2นะคะ เชิญค่ะ
โอ้โหหมออะไรวะเนี่ย
เป็นอะไร
สวัสดีหมอ
วันนี้
ผมมีไข้คอเจ็บสงสัยจะเป็นหวัดนะครับหมอ
อ๋ออาการแบบนี้ก็เป็นหวัดแน่ๆอยู่แล้วแบบนี้เห็นชัดเลย แม่หวัดกำลังระบาดใหญ่เฮ้ยหมอยัง
ตายคุณหมอก็เป็นเหรอครับ
ใช่ขอโทษนะเธอชื่ออะไรฮะ
โอ้ย โอ้ย
ชื่ออะไรนะ
หมอเป็นไม่เป็นไรนะครับ
เดี๋ยวนะ เป็นไข้ใช่ไหมล่ะ
ครับผมชิมุระเคนครับ
ชิมุระเคนนะ
ครับ ครับ
เป็นไข้
ครับ
มีไข้มากใช่ไหม
ใช่ครับมีไข้ครับ
โอ้หน้าผากร้อนนี่
ครับ ผมวัดดูเมื่อตอนเช้านี่เองครับ
นี่ อ๋อนี่
ร้อนระอุไปหมดเลยครับ
หมูนี่เป็นละหายากนะเอานี่อมไว้
ครับเดี๋ยวผมเหน็บจักรแล้ก่อนนะครับ
เอาเหน็บไว้ดีๆนะเดี๋ยวมาวัดดูประหลอด
ครับ ครับ
กินอาหารได้ไหม
ไม่ค่อยจะลงคอแล้วครับ
แล้วถ่ายล่ะ
ก็ไม่ค่อยจะออกเหมือนกันครับ
อ๋องั้นเหรอ
ไม่ค่อยออกครับมันติดติดขัดขัดยังไม่ทราบครับมันก็ปิดกระปอบางทีมันขาดช่วงมันไม่ยาวเท่าไหร่เลยครับ
โอ้อาการมันก็น่า ห่วง อ๋องั้นเหรอ
นิดเดียวว่าขาดนะครับเอานี่ครับหมอดูนะครับนี่ฮะ
อ๋อเหรอ ไหนดูสิ เฮ้ย
เจิบ
ชื่อ
เว้ย
ชื่อ
ช่วย เป็นไงบ้างครับ
ไม่มีไข้นี่
ฮะ
นี่ประหลอดไม่ขึ้น
ไม่มีอะครับ มันมีมันร้อนไปหมดอะตัวผมอะ
มันประหลอดมันไม่ขึ้นอ่ะไหนเดี๋ยวดูเปลี่ยนใหม่ไหนดูตาดีกว่าดูตาอุ้ยตาดูแดงเนาะถอดแว่นออกสิ
นะครับ ดูดิครับผมเหลือกให้นะเยอะ
ตาดำกับตาขาวมันไม่รวมกัน
ว้ายเข้าลูกตาเลยจะบ้าหมอ
ชู ขอโทษนะมันเกิดกั้นมาอยู่จามก็มาพอดีโทษที
โอ้โห เข้าลูกตาเลยครับอย่างนี้ผมก็ติดหวัดหมอแย่เลยใส่ผ้ากันจมูกแล้วบ้างบ้ามาเช็ด
เช็ดให้ โอ้โทษแหมหมอ
ทุเรศ หมอทำไมทำแบบนี้
แหมมันไม่ละเว้นหมอ
ให้นางพยาบาลตรวจดีกว่านะว่าจริงๆเลย
ปิด ไม่ได้หมอต้องตรวจเองคอ้เจ็บเปล่า
โอ ยเข้าลูกตาเลย
แล้ว คุณรู้สึกเจ็บคอไหม
ครับเจ็บนิดๆหน่อยๆตรงนี้ฮะแถวๆกระเดือกครับ
ปากอ้าปาก โทษนะ
โอ้โหเข้าปากเบือก เบือก
โทษโทษโทษมันกลั้นไม่อยู่
เบือก
โทษ
หมอนี่มันผ้าเช็ดโต๊ะว่าทุเรศ
โทษโทษทีโทษทีไหม
เวลาจามอย่าเอาผ้าออกนี่หมอปะโถเชื้อก็แพร่หมด
ไม่เป็นไรนะฆ่าเชื้อแล้วนะ
โอ้ยทำไมหมอนี่บ้าจริงๆเลยทำอะไรทุเรศทุเรศสกปรกอ้าวเฮ้ยเต็มหัวเลยเว้ยเฮ้ย
โทษโทษโทษ
ไม่เอาแล้วโรงพยาบาลนี่หมอได้มาทำทุเรศแบบนี้แพร่เชื้อคนไข้ได้ไง
ขอโทษแหมอย่าถือสาเลยนึกว่า
ทำทุเรศทุเรศจังเลยเละเทะ
นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวหมอฉีดยาให้ ใจเย็นใจเย็น ยานี่มันต้องฉีดนะ
ฉีดนะครับฉีดก็ดีครับ ฉีดดีครับ
แขนขึ้นมา
ฉีดเลยนะครับ
ครับครับต้องฉีด
เดี๋ยวหมอจะไม่ฆ่าเชื้อตรงนี้เลย
จริงจริงจริง
ทุเรศโว้ยเชื้อหวัดเข้ามาแล้วเว้ย
น้ำลาย
หมอเช็ดโอ้ผ้าอะไรวะเนี่ย
ยา
แล้วจะฉีดเข้าไปเชื้อไม่เข้าเลยครับหมอ
ผมเป็นหมอผมรู้นะ
โอ้โหเข้าอีกแล้วโอ้โหมันจะฉีดเอาตรงลงขาอ๋อ โอ้โหเข้าไปทั้งเข็มเลยโอ้
อยู่นี่เองแม่นึกว่าเข็มหายไปไหนขอโทษ
ลงเข็มไปแล้วหมอลงเข็มไปแล้วโอ้โหแล้วผ้าเนี่ยมันสกปรกด้วยหมอผมไม่ได้ซักด้วยเวรกรรมจะเป็นอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรอย่าคิดมากนะ
หมอฉีดใหม่โอ้ยเข้าหัวเลยเว้ยเฮ้ยหมอถึงสมองแล้วหมอ
ฉีดตรงนี้ก็ได้ฉีดตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยโอ้โห
หวัดมันอาจจะขึ้นสมอง
โอ้โหออกไปเลยออกไปเลย
จะกลับแล้วคุณ
กลับแล้วไปโอ้ยเข้าก้นโอ้ย แกคิดดิว่าหมองี้ทำฉันเจ็บทั้งตัวเลยทุเรศว่ะ
คิดแล้วเป็นอะไรของแกวะ
หมอบ้าแล้วว่าทิ่มทั้งหัวทั้งก้นเลยฉันก็เละเด
แต่ถ้าแกมันมีนะแกไปเจออะไรมาบ้างอะบอกได้ไหม
โถก็บอกแล้ว
เหรอ
บอกแล้วหมอบ้าบ้า
งั้นเหรอแกถึงได้โกรธหมอมาเหรอ
ไม่ได้โกรธเว้ย ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาสนใจหมอหน้าเหมือนแกเดะเลย
เฮ้ยคิดมากนะไม่สนได้ไงวะ เราเป็นเพื่อนกันเราต้องห่วงกันเอ๊ะฉันเหนียวตัวไว้ไปอาบน้ำดีกว่า
ตามใจแกดิ
อาบน้ำเสร็จจะได้เข้านอนเว้ยมันเหนียวตัวไงไม่รู้
เรื่องแกดิ ตุเล่เฮ้ย แต่
โอ้ยโอ้ย
มีอะไรเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยเป็นอะไรไป
หกล้ม
เฮ้ย
โอ้ยดูสิ
แกหกล้มเหรอ
เจ็บ
แล้วแกไปทำท่าอะไรเข้าวะถึงหกล้ม
ไม่รู้ว่าพอก้าวขาก็
เอาทำไงดีหลังเหลืองแข็งหมดเลย
โอ้ยเจ็บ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 
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
ณโรงพยาบาลเจ้าเก่า
คุณคาโต้ใช่ไหมคะ เชิญค่ะลูกไหวไหม
ครับ ครับสวัสดีครับผมคาโต้ครับ เบาๆครับขอบคุณครับขอบคุณโอ้ย
จะจูงไปค่ะ
หลังก็ยืดไม่ได้มันงอ โอ้ยมันปวดอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้โอ้ยทรมานจริงๆครับคุณพยาบาล
นั่งรอเกินนะ
โอ้ครับเอง
ขอบใจหนูน่ารักจังเดี๋ยวมากินข้าวเย็นกับหมอนะ เอ็งเป็นอะไรไปวะ
ผมหน้าไม่พิลึกหมอผมหกล้มที่ห้องน้ำครับ ทีนี้มันปวดไปหมดทั้งตัวไม่ว่าตรงไหนก็ปวดครับ
อย่างนั้นนะ
ครับ
และจี้อะไรอ่ะ ฮะคาโต้ชัวหรือเปล่า
ไม่ใช่คาโต้ชาชาครับ
คาโต้ชา
ครับ
ชื่อตลกคนตายมีตั้งเยอะทำไมไม่เอามาตั้งชื่ออ่ะ
ก็
ไหนเจ็บตรงไหนบอกหมาไอ้หมอขอดูหน่อยเด้ไหนก้มๆดูหน่อยเด้
หลังครับหลัง
หลังเหรอ
ครับหลังนะฮะ
ตรงนี้นะก็ดูดิดูดิเป็นไง
ครับดูดิครับ
โอ้โหก็เอี้ยตาไม่เลื่อนของเก่าอะว่ะ
มันเจ็บจริงๆ
แปะ ก่อนนะหมออาจจะต้องลอกมันนิดหนึ่งนะเพื่อจะตรวจดูภายในนะ
เอาลองครับ
ตอนนี้ ลอกโอ้ติดขนด้วยก็เอี้ยรุ่นนี้ดียางดียางดียางดีโอ้โหแดงเป็นผื่นเลย
ครับมันเจ็บ
ชับ
เบาครับเบาครับคุณหมอครับเอาออกก็ช่วยบอกผมด้วยผมจะได้ระวังตัว
ได้ระวังอันหนึ่งอันสองอันสามดึงนะโชะดึงนะ ดึงนะโชะดึงอย่าง
ใช่ใช่ใช่
เอาอย่าง
นั่นแหละฮะเอาเลยครับ
เอานะ
เอาครับ
ค่อยๆดึงออกมา
เจ็บเบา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 เวลาจะดึงกรุณาดึงไปทีเดียวนะครับอย่าค่อยๆดึงนะครับ
ก็ดึงช้าๆไม่เจ็บ
มันเจ้าเบาๆ
ไม่เจ็บแหละเอาใหม่เล็กอันเล็กอันเล็กอัน
ครับเอาค่อยๆนะครับ
เล็กอันใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้นี่ก็เพื่อนติดให้
โอ้แดงดื้อโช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 
มันเสียววูบไปเลย
เป็นไง
โอ้ยข้างหน้าก็มีนะครับเพื่อนผมก็ช่วยติดให้เหมือนกัน
โอ้ปิดทั้งหน้าทั้งหลังเลยแหละเนี่ยก็ถอดเสื้อเสื้อไอ้หนุ่มถอดเสื้อถอดเสื้อ
ครับครับนี่
โอ้โหโอ้โห มันปิดเป็นรูปกากบาท
ครับ
โอ้โหไม่เลวแม่เพื่อนแกนี่รักษาได้ไม่ดีเท่าที่ควรเท่าไหร่นะเนี่ยเชิบโอ้โหขนติดไปแล้ว
ขนติดไปด้วยเหรอหมอดูดิขนผมติดไปด้วยค่อยๆหน่อยสิครับหมออย่าให้ขนออกไปด้วยดิครับ
ดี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 
เบาๆครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมอไม่ได้เจ็บเลยคนไข้เจ็บ
มันแสบเพราะเวลาดึงเข้าไปมันไปถึงหัวใจเลย
ก็อดทนนิดหนึ่งเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้นะราวนมซ้ายราวนมซ้าย
ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้เหรอ
ระวัง
อาจารย์
โอ้ยหัวนมผมติดไปด้วยเปล่านะ
นิดนิดหน่อยหน่อย
โอ้ยมันแสบเหลือเกิน
อะไรวะ
อย่าทำอย่างนี้จักจีจักจีจักจีอย่าครับ ค่อยๆ
ด้านนี้นะหัวนมขวา
ระวังหัวนมครับระวังระวังระวังโอ้ยเจ็บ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 
โอ้ยโอ้ยเจอขนติดไว้ขนติดไว้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆระวังระวังระวังหัวนมจะหลุดไปด้วยเจ็บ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 เสียวเสียวเสียว
ก็ตกนิดนิดหน่อยหน่อย
โอ้ยเกือบหลุดไปแล้วโอ้ยจริงๆนะหมอ
แกดูเดี๋ยวเป็นรอยเลยว่ะ
ติดไปหมดแบบนี้แล้วผมจะทำยังไง
โอ้แดงนี่ตรงนี้โอ้แถวสะดือ ก็ดูนะโอ้โห เป็นไงหายเจ็บยัง ค่อยๆนะ
ครับครับแต่ยังไงผมต้องขอขอบคุณหมอที่ช่วยแกะเกาะเอียะให้ครับขอบคุณมากจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แกมองอะไร
หมอหน้าเหมือนแกเหลือเกิน
ทำไม
อยากจะล้างแค้น
น่ะ มีอะไรไหม มีอะไรไหม มีอะไรเปล่า